大家好，我叫สไป
Good afternoon, my name is Dio.
今天我是你的小导游。
Today we will be the small tour guide.
欢迎你们来在考爱学习中心。
Welcome everyone to Historical Learning Center เขาใหญ่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์เรียนรู้ประวัติศาสตร์เขาใหญ่ค่ะ หนูชื่อสไปซ์ค่ะ
ผมชื่อเดียวครับ
พวกเราเป็นมัคคุเทศก์น้อยที่จะพาทุกท่านเข้าชมค่ะ
ศูนย์เรียนรู้ประวัติศาสตร์เขาใหญ่ตั้งอยู่ภายในโรงเรียนบ้านปรางคล้า อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเยาวชน นักท่องเที่ยวและประชาชน ทำความรู้จักกับพื้นที่เขาใหญ่มากยิ่งขึ้น ซึ่งได้รับการพัฒนาและสนับสนุนจากมูลนิธิอิ่มอกอิ่มใจ จากอาคารเรียนธรรมดาถูกออกแบบให้เป็นศูนย์เรียนรู้ที่สวยงาม มีความทันสมัย สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่มาสัมผัส โดยเฉพาะน้องๆมัคคุเทศก์น้อยที่คอยทำหน้าที่บอกเล่าเรื่องราวเขาใหญ่ให้กับผู้เข้าชม ไปพร้อมกับการฝึกฝนทักษะการใช้ภาษา
ขอเปลี่ยนนามใหม่ว่าดงพญาเย็น ได้มา
หนูทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์น้อยค่ะ ให้ทุกคนได้รู้ว่าเขาใหญ่มีอะไรบ้างค่ะ ศูนย์เรียนรู้ได้ความรู้ค่ะ แล้วก็แต่ก่อนหนูกับเพื่อนๆเนี่ยไม่ค่อยกล้าแสดงออกค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้กล้าแสดงออกแล้วค่ะ
คุณเล็กจากมูลนิธิอิ่มอกอิ่มใจท่านมาเห็นพวกเราตั้งใจที่จะสอนลูกหลานของเราให้เป็นคนดีนะคะมีคุณธรรมมีความรักในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะท่านก็เลยมาเสริมตรงนี้ให้มาสร้างแหล่งเรียนรู้ตรงนี้ให้อย่างสวยงามมากแล้วเด็กเกิดการเปลี่ยนแปลงเข้ามาเห็นตรงนี้เด็กก็จะมีความสุข
ผมก็ยังมีความมุ่งหวังว่า ศูนย์การเรียนรู้อย่างนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่สร้าง แรงบันดาลใจให้กับเด็กๆของเราอยากเป็นคนดีให้กับสังคมและชาติบ้านเมืองครับ
เด็กบ้านผมอะมีการเรียนรู้ที่พัฒนาเห็นได้ชัดเลยครับ แล้วก็ สถานศึกษามันก็สะอาดสะอาดปิดหูปิดตาครับ แล้วเดิมที่พวกผมเองก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่ก็มีความภูมิใจเป็นที่สุดเลยครับ
ภายในศูนย์แบ่งเรื่องราวออกเป็นฐานการเรียนรู้ต่างๆ เช่น ฐานความหลากหลายทางชีวภาพของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ฐานเขาใหญ่ต้นกำเนิดลำตะคอง สายน้ำที่หล่อเลี้ยงชาวนครราชสีมา ฐานผ่านศรัทธาแห่งเจ้าพ่อเขาใหญ่ ฐานประวัติความเป็นมาของดงพญาไฟหรือดงพญาเย็นในปัจจุบัน และฐานเขาใหญ่กับพระบรมโพธิสมภารเป็นฐานที่นำเสนอเกี่ยวกับการทดลองฝนหลวงแห่งแรกของประเทศไทยซึ่งเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจ ยิ่งทำให้นักท่องเที่ยวอยากไปสัมผัสสถานที่จริงในพื้นที่เขาใหญ่ นำไปสู่การกระจายรายได้สู่ชุมชน ศูนย์เรียนรู้ประวัติศาสตร์เขาใหญ่ โรงเรียนบ้านปรางคล้า คือศูนย์เรียนรู้ที่เกิดจากการรวมตัวกันของคนที่อยากทำสิ่งดีๆเพื่อสังคม โดยมีเป้าหมายพัฒนาเยาวชนให้มีความรู้ มีความรักในพื้นที่บ้านเกิดและประเทศชาติ กระจายสู่ครอบครัว ชุมชน สร้างสังคมที่เข้มแข็งและยั่งยืน ซึ่งถือเป็นต้นแบบในการพัฒนาโรงเรียนอื่นๆ ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ต่อไปในอนาคต ธรมนไพศาลสุนทรกิจ TNN ช่อง สิบหก รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามรับชมข่าวดังสุดสัปดาห์นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ